จับประเด็นเศรษฐกิจเที่ยงวันนี้คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีไฟเขียวสั่งการให้ทางแบงก์ชาตินั้นไปตรวจสอบเรื่องของค่าเงินบาทนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของค่าเงินในภูมิภาคด้วยไฟเขียวสั่งการแบบนี้ส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษให้เราต้องเป็นห่วงไหมฮะคุณยุทธนาครับ
ครับที่แน่ๆก็คือว่าเอกชนร้องแล้วก็ร้องดังมากยิ่งขึ้นด้วยคุณมนัสถ้าเปรียบ3เรื่องนะครับ
ครับ ฮะ
ดอกเบี้ยกับการขอปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำวันละ250 บาท
ครับ
กับเรื่องเงินบาทแข็งค่าเนี่ยเอกชนบอกว่ากลัวเรื่องหลังมากที่สุดแล้วครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็จะมีการคุยกันด้วยนะครับจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงครับเราไปตามต่อในเรื่องของเงินบาทล่าสุดอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทเนี่ยแข็งค่าลงมาจากเมื่อวานนี้แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ย30 บาทกับอีก85 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 13 ปีแต่เช้านี้ก็มีสถิติใหม่เกิดขึ้นให้เห็นนะครับนี่เมื่อวานนะครับ30 บาท 85 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนี่เมื่อวานนะฮะเช้านี้ลงมาอีกนะครับฉะนั้นประเด็นที่ว่าจะมีมาตรการในการดูแลเงินทุนไหลเข้าไหมประเด็นที่ว่าเข้ามาเก็งกำไรหรือไม่เนี่ยแบงก์ชาติรายงานล่าสุดบอกว่ากำลังดูแลอยู่นะครับโดยเฉพาะที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือบรรดาผู้ประกอบการส่งออกที่ส่วนใหญ่ใช้วัตถุดิบในประเทศนะครับอย่างเช่นกลุ่มอาหารกลุ่มเฟอร์นิเจอร์กลุ่มรองเท้ากลุ่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบไปเต็มๆนะครับเพราะว่าใช้วัตถุดิบในประเทศเกือบ 100% เวลาส่งออกไปขายส่งออกไปเป็นดอลลาร์กลับมาแลกมาเป็นเงินบาทหายไปเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะครับนี่เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดที่ฟังจากแบงก์ชาติก็คือว่าพยายามจะหามาตรการดูแลเฉพาะกลุ่มนะครับนี่ท่านผู้ว่าธาริสานะครับท่านผู้ว่ายืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมเงินบาทของเราเนี่ยยังคงแข็งค่าเนี่ยก็ยังน้อยกว่ามาเลน้อยกว่าญี่ปุ่นนะครับในขณะเดียวกันความผันผวนก็ยังคงน้อยกว่าด้วยผมมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งครับนี่เป็นตัวเลขที่ทางด้านของภาค เอกชนนะครับโดยเฉพาะทางหอการค้าออกมาโต้แบงก์ชาติว่าที่บอกว่าต้นปีเนี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงสิงหาคมของเราแข็งค่าน้อยกว่ามาเลน้อยกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่เถียงแต่ถ้าเกิดดูเฉพาะเดือนสิงหาคมนะครับคุณผู้ชมครับที่ชูหน้าจอเนี่ยเป็นตัวเลขการแข็งค่าของเงินบาทเฉพาะเดือนสิงหาคมนะครับปรากฏว่าเงินบาทของไทยเป็นแชมป์ครับดูเฉพาะเดือนเดียวนะครับสิงหาคมเงินบาทแข็งค่าขึ้นมา 1.8% มากกว่ามาเลนะครับมาเลเนี่ย 1% พอๆกับฟิลิปปินส์เกาหลีใต้แข็งค่าขึ้นมา 0.25% นะครับนี่เป็นตัวเลขที่ทางหอการค้าเอามาโชว์ในขณะที่จีนกับอินโดเนี่ยติดลบคืออ่อนค่าลงมาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นประเด็นที่ทางเอกชน ษีนะครับเพื่อจะชะลอการแข็งค่าของเงินบาทหรือ2ครับ เมื่อแบงก์ชาติส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยบ้านเราจะเป็นทิศทางขาขึ้นจะดีไหมถ้าจะคงดอกเบี้ยนโยบายไว้เท่าเดิมลดแรงจูงใจในการที่จะให้เงินไหลเข้ามาจะได้มีน้อยลงนะครับฉะนั้นเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าจะมีมาตรการล่าสุดออกมาจากแบงก์ชาติหรือไม่หลังจากเอกชนออกมาร้องดังๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยธุรกิจที่ กิจการหรืออาจจะต้องมีการโละคนงานก็ได้ถ้าบาทยังแข็งค่าต่อเนื่องตั้งแต่6เดือนไปถึง1ปีและวันนี้ตอนบ่ายโมงจะมีการประชุมกันทางกลุ่มสภาอุตสาหกรรมจะคุยกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจเกี่ยวกับผลกระทบและการปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตามดูเรื่องนี้ร้อนจริงๆนะครับและช่วงหน้ากลับมาครับมาติดตามข่าวกีฬาในช่วงของข่าวเข้มเต็มประเด็นกันต่อครับ